โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ฝั่งโน้นคอยดูฝั่งโน้น
อะไรกันครับเนี่ยฝั่งละเก้าคน โอ้โหโคตรเยอะอะไรวะเนี่ย
นี่
สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ท่านในเกมโอ้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมไม่ได้เล่นลงช่องนานพอสมควรสำหรับ Apex Legends นะครับวันนี้ก็กลับมาเล่นเพราะว่ามีโหมดโหมดใหม่โหมดหนึ่งสำหรับโหมด Control นะครับก็เป็นโหมดที่ เก้า vs เก้า ใช่ไหมสามใช่ปะทีมละเก้าปะ
และตายเกิดใหม่เรื่อย
อ่านะครับซึ่งวันนี้เรามากับไอ้สามนะฮะน้องสามคนเดิม
ๆจ๋า
นะฮะแล้วก็คุงภรรยาของเราครับพีพีแปมนะครับผม
ไม่โผล่มานานมาก
ใช่ไม่ได้เล่นด้วยกันนานมากนะครับผมอ่ะโอเคซึ่งตัวละครใหม่ด้วยตัวละครใหม่ชื่ออะไรนะแมดแมดแม็กกี้เหรอ
แมทแม็กกี้
ปลดได้ปะวะ
ไม่รู้ว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นพี่น้องของฟิว
เอ้ยพี่ปลดได้มีตังค์พอดีปลดละ
อดดีครับ
โอเคมาปลดเรียบร้อย skill เป็นไงไม่รู้ไม่รู้ไปเข้าไปเล่นเอาใน Control ครับผมมาซึ่งก่อนลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ
นี่เปิดโคตรเท่เป็นไงล่ะ
อุ้ย มันเท่จังวะ
บอกแล้วมันโคตรพี่อ่ะ
ทำไมหน้ามันแบบอะไรวะเนี่ยอันนี้ก็เป็นนี่ก็เป็นเรียกว่าไงอ่ะเป็นเกมแรกของหมดด้วยนะผมก็ไม่เคยเล่นนะเออคือแบบเห็นว่ามันน่าสนใจนะครับก็เลยอู้
The first time
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ฝั่งโน้นคอยดูฝั่งโน้น
อะไรกันครับเนี่ยฝั่งละเก้าคน โอ้โหโคตรเยอะอะไรวะเนี่ย
นี่ เน้นนัว
Apex เก้าวี เก้า อ่ะอย่างเท่เลยครับเราต้องทำอะไรมาคือยึดยึด domination เหรอ
ใช่พี่สามารถเลือกปืนได้จากหน้าหน้านี้แล้วพี่ก็
อ่า
เลือกจุดลง
อันแรกแล้วกัน
เราอยู่ฝั่งขวาล่างพี่เห็นใช่ไหม spawn on the bed อะ
อ่าเห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่นะเกิดขวาเลยนั่นแหละเกิดยานนั่นแหละเยี่ยมเอาเอก่อนเอาเอก่อน
ยา แบบพร้อม
มูฟเออ
ผมไปไปซีแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลยตามไป
เงียน
ไปเพื่อพี่ไปด้วยกด คิว นี่คืออะไรวะอะไรวะเนี่ย
กด Q คือ skill อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอก skill ก่อน
<laughs> ยิงไปแล้วช่างมันเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็เรียนรู้เองแหละ ultimate ตัวนี้ทำอะไรได้ ultimate ตัวนี้ทำอะไรได้ ไม่รู้ไม่กดไปแล้วโยนไปแล้วอุ้ยมันมาสองตัวมันมาสองตัว
ultimate คือ
<laughs> ช่วยด้วย
กล้องอยู่ไหนวะ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อยู่เอใช่ไหม
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนโอ้โห โอ้ยแป๊บนึง ขอก่อฮิวเองเหรอ
ใช่ก่อฮิวเองถ้าพี่ไม่โดน damage
ได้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 
แต่ฮิวแต่ฮิวด้วยตัวเองเร็วกว่า
โอเค reload อันนี้คือ
ก็
โอ้ไม่ได้เล่น Alternator นานเหมือนกัน ว่าไงเพื่อน
มีตัวบินมีตัวอันนี้ขึ้นไปข้างบน
สวย โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า อุ้ยจะตายจะตายจะตาย ที่รักอยู่ไหนที่รักอยู่ไหน ที่รักมาจุด B เลยจุด B เดือดมาก
อู้ลาลาลา
โอเค อยู่จุด B ตอนนี้ยิงกันที่จุด B ยังงง skill อยู่เลยตู้ skill อะไร ยิงมันยิงมันเออ
ไป
อะ อะไรวะเนี่ย
นัวนัวนัวสายนัวสายนัวไปซีไหมไปซีไหม
ไม่ได้ยิงใครเลยไม่ได้ยิงใครเลยไป C เออไป C ไหมไป C ไหมไปดิบนข้างบนไปไหนวะ
วนเราไปหาพี่
อุ้ยนี่เยอะไปเยอะเออ ถ้ามันกด tab ดู kill ได้นี่คือบอกเลยว่าฉันไม่ได้ kill ใครเลย ยิงแล้วพอแบบเหมือนแบบจะยิงตายตัวหนึ่งตัวอื่นมันก็มามามาเสริมก็ยิงไม่ตาย ตรงนี้มีคน เออจะตายแล้วจะตาย ตายเออมาต้องอย่างนี้สิวะเพื่อนที่ปืนหน่อยแล้วกันโอเค มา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  เออ
แอมได้
เฮ้ยข้างหน้ามี airdrop นะข้างหน้ามี airdrop อะไรวะได้อะไรหมวกทอง เฮ้ย Power เอส เอ็ม จี กับโอ้ เยี่ยม อุ้ยมันขับรถมันขับรถ ก่อแต่ตรงนั้นก่อแต่ตรงนั้นข้างหน้ามีข้างล่างมีข้างล่างมี ตายตายตัวนึง
หาพี่ก้องไม่เจอ
ตายตัวนึงนะอัลติเมทมาแล้วอัลติเมทมาโยนลูกบอลใช่ไหมตรงนี้ เฮ้ย
I feel good feel good ที่กูตาย
แล้วกำลังเนียเข้าไปใช่ไหมเออ
ค่ะ
เออโยนไปแล้ว ฉันโยนระเบิดไปไหนวะโอ้ระเบิดอุ้ยระเบิด โอ้ยระเบิดเต็มไปหมดเลย หิวก่อน
มีคนยืนกันบีอยู่คนเดียว
อ่า อุ้ยอุ้ยศัตรูเพียบเลยครับอืม
ไอ้มันซอยแล้ว ไปบ้าง
เอออุ้ยเกือบตาย
ไม่น่ารอด
อุ้ยเกือบตายไม่ได้ปืนของเราไม่ได้ไม่ได้ นี่นี่
ขวาขวา
จะล้มจะล้มนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว สวย
วันช็อต
สุดยอด ฉันยิงอะไรของฉันเนี่ย กอแตกกอแตกกอแตก
ลงไปข้างล่าง
มันอ่าไปไหนเพื่อน
เฮ้ย อ่าไม่น่ารอด
เออจะต่อยมันเออ เออ
เอ้ยตายตาย What the fuck
เอ อสุดยอดข้างบนข้างบนข้างบนมี โดวิ่งติด ตายตาย
จุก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 สายจุก
ใช่ใช่สี่เต็มเลยครับ
นี่แหละเล่นซีนี่แหละพี่ก้องผมอ่ะเอาจะชนะแล้ว
จะชนะแล้ว
ว้าย
เออมา เอ้ยเยี่ยมว่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ I'm winner เว้ย ได้กี่ตัวปะเนี่ย
เออ มันมีขึ้นบอกไหมว่าได้กี่ตัวโอ้โหไงชัยชนะแบบอะไร
ดวงเกิน บอกหลัง
<laughs> วุ่นวายเหลือเกินเก้าคน อ่า victory ว่ะ
นี่นี่นี่บอก ห้าคิวเอง
เอ้ยก็ฆ่าได้เหมือนกันนะลุยต่อสนุกดีสนุกดี จ้ากว่าเล่นฟิลดีกว่า
แดงๆ
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมี ที เจ ด้วยอ่ะ ยูบอยปะเนี่ย
ไหนดีเจ
ยูบอย ที เจ ไรเฮีย ว้ายึดซีเรียบร้อย ultimate มาแล้วด้วย ไหนตรงนี้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ยสองตัวสองตัวสองตัว สวัสดีครับ ยิงเลยครับ
จะล้มจะล้ม
ตายตายตัวหนึ่งตายหนึ่ง ข้างบนมีข้างบนมี เออ ระวังข้างบน
ยิงกัน
มาเอา snipe ด้วยน่ะโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยโดนไม่เป็นไร จะฮิวทำไมวะ ขึ้นไปบนไหมขึ้นไปบนไหมสามขึ้นบนมาดีกว่า
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
เอ้ามันเป็นทางเข้านี่หว่าเพลงที่ขึ้นบนมาละสามขึ้นบนมา
ยิงโดนทิ้งแล้ว
อยู่ไหนวะ อยู่นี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 ่
แอมคอมมิ่ง มันข้างบน
โอ้สองตัว เออ เออ โอ้ย
ซองแม่งแรงไงวะ
โอ้โดนระเบิดโดนระเบิดอยู่โดนระเบิดอยู่ สวยเฮ้ยของจริงอยู่นะไม่ถนัด
เฮ้ยเดี๋ยวโดนซีโดนซีโดนเราซีโดน
ไม่ถนัด ไปเอาเอามาติบมาดีกว่ามาติบ เออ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 แมตติบแล้วถนัดกว่าเฮ้ยซีโดนเหรอ เฮ้ยต้องไปซีไป เฮ้ยเดี๋ยวรอรอเกาะรอเกาะที่รักดีกว่า
ไม่มีคนเดินที่ผมเลยวะ
ตายตายสวย ใจโย
ขึ้นแมงบน
ultimate ระวังนะระวัง skill นะรีบเก็บเกาะ
เนาะขึ้นแมงบนลงพิษลงพิษแตก
โอ้โอ้รีบเก็บเกาะรีบเก็บเกาะ เอาฉันได้เกาะทองมาแล้ว <laughs> ตกมาแล้วโดนนี้มาโดนนี้มาเออไม่เป็นไร
โดดเลยนะ ผมมาละ
เอออุ้ยนี่ก็ตายแล้วดิ โอ้โหไม่ไหว <laughs> มันเก็บเกาะทองไปแล้วบีเยอะมาก ยิงมัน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  กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยไกลมากโอ้โหเยอะมากโอ้มัน
เฮ้ยมีคนมา
โอเค อืมยิงอัดหน้าเลยครับ แมวเพื่อน สวย เข้าเข้าอยู่อยู่อยู่ซีแล้วอยู่ซีแล้วเอ้ยอยู่บีแล้วอยู่บีแล้วยึดบีอยู่ยึดบีอยู่ เอา
แตกเบิด
อ่ะยึดบีอยู่ยึดบีอยู่
ตีมีสองตัวพี่น้อง
เออ ขึ้นไปเลยเพื่อนขึ้นไปก่อแตกข้างบนไปเลย นายอยู่บีจะเสร็จแล้วบีจะเสร็จแล้วโอ๊ย อืมยิงอัดไฟอัดหน้าไปเลยเออแล้วฉันก็ตาย อัดหน้าครับ เออยิงติดเพื่อนยิงติดเพื่อนนั้นเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ โอ้ ไปบีไปบีไปบีต่อไปบีต่อ
ไหนวะ
ลงมาโซนบีแล้วลงมาโซนบีแล้ว
เฮ้ยเธอไปไหน
เออ โอ้ยิงไม่โดนโทษที ไม่ถนัดเลยครับโทษทีเออโอเคได้อยู่
คนใช่
โอ้ยยิวก่อน
เอ่อเอ่อธนูนะพี่ก้อง
ไม่แล้วกัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าธนูยิงข้างหลัง
โอเคขอแต่ตัวนึงขอแต่ตัวนึง
โอ้ยเชี่ยธนูผ่านหัว
เออยิงไฟไปดิครับอืม อยู่ตรงนี้ตัวนึงไม่มีมุมยิง <laughs> โอ้ยอยากจะร้องไห้ อะไรล่ะเพื่อนอะไรล่ะครับ ตอนนี้บอกว่าเล่นเป็น Call of Duty ไปแล้วเนี่ยจริงตอนนี้ <laughs> อ่าอะไรครับทำอะไรอ่ะ โอเค ยืมหน่อยยืมปืนหน่อยเพื่อนโอเคโอ๊ยไม่ไม่เอา snipe จะเอาอันนี้โอเค ไปช่วยไปช่วย สวย รักตายเหรอไม่เป็นไรเขาไปช่วยเขาไปช่วยไปอ้อมไปอ้อมเป็นหรอวะหนีไปแล้วเหรอ ยึดก่อนยึดก่อนยึดซีก่อนจะได้ไปจุดเกิดได้ เรียบร้อย เอออู้ได้นัดเดียว <laughs> ยิงระเบิดใส่พอดีเลย
แอบเด็ด
ตัวหนึ่งนัด อีกหนึ่งนัดจะจะตายตัวหนึ่งจะตายหนึ่ง อู้แม่นจังวะฮัลโหลเพื่อน
ว้า ขึ้นข้างบนแล้ว
เออ เยอะมาก <laughs> คือมันเยอะมาก
ไอ้เหี้ยปืนแม่งน่ากลัวจังเลย ไอสี่ห้าใช้ละลายก่อนได้
อ่าจะตายก็ได้อย่างเงี้ยเออ โดนลุม ยิงบอโดนพนามี ตายโอเค โอเค เอาไปเลยเพื่อนๆ ได้ไหมน่ะไม่ได้ว่ะ
ขอบคุณสำหรับของ
อ่าได้ตัวหนึ่ง ก็มาดิครับเพื่อน เออมาหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยไม่มีอะไรเหลือแล้ว <laughs> เออตายก็ได้โว้ว ฉันยิงไม่โดนเลยขอบคุณครับ
อ๋อเปลี่ยนตัวผู้เล่นเกิดเกิดในโซนเกิดในโซนโซนทีมไม่ได้
โหลด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
และฝั่งนู้นมีอันนี้ด้วย Predator เหรอ
โอ้ผมยิงผมยิงอะไรผมเนี่ยเออตายทีเถอะโอ้ผมยิงอะไรผมเนี่ยยิงไม่โดน
ไม่ใช่ Predator ก็แชมเปี้ยน
ไปแล้ว เฮ้ยตามยึดเออยู่เว้ย
อย่าอย่าบินหนี
เออยิงกันที่ใส่แม่งเลยเออไฟไหม้ไปดิเออไฟไหม้ไปดิเออ
อีกห้าสิบแต้ม
เอาขึ้นมาแล้ว
อีกสิบแต้มพี่ก้อง
อ่าอุ้ยใต้ตัวหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยหรือยัง game over เฮ้ยสนุกอยู่นะอ่าแล้วมัน อ๋อ <laughs> งงมันค้างหน้าไอ้นี่
พันหก
สิบสองคิวอ่ะ <laughs> ยิงอย่างมันแล้วตัวตัวแรกเราเล่นไม่เป็นไงเราเล่นตัวที่เราเล่นเป็นหน่อย เอ้ยเปลี่ยนด่านด้วยว่า control เปลี่ยนด่านใหม่แปลว่ามันจะสุ่มด่านทุกสามสิบนาทีใช่ไหมไม่รู้มีกี่ด่าน
ไม่ใช่ชั่วโมงเลยพี่
เออเออชั่วโมงหนึ่งใช่ใช่นั่นแหละเปลี่ยนด่านตลอดก็ดีนะ
เหมือนเหมือนนั่นแหละเหมือนนั่นแหละ
ไม่ไม่น่าเบื่อดี เล่นฟิวเหมือนเดิมเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวสอง
<laughs> อ๋อด่านใหม่ก็จะเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ด้วยโอ้ดีดีดีชอบชอบ
มาเล่น แฟตไลน์แฟตไลน์กับโมซัมบิกเอาดิ
ไปยึดจุดก่อนจะได้อัพของด้วย ไปด้วยโอ้ไปแล้วช่างมันเถอะ
อ้าเลย
ไปเลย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 
โอ้ยหมุนหมุน
ไปเลยไปเลยยึดจุดก่อน ติดอะไรเนี่ยโอ้ รถใครเนี่ยจอดขวางทาง
ตายหนึ่ง
โอ๊ย อังช่วยอังช่วยมองไม่เห็น
ตายสอง
สวย
เออแตก
โอเคหยิบ ultimate เฮ้ยมีมีคนโดนมีคนโดนมีคนโดนตายสวย
หมดไหมหมดแหละ
หมดแล้วหมดแล้วเอ้ยปืนม่วงอ่ะขอปืนม่วงหน่อยแล้วกันครับ
เป็นไง ไงล่ะ
มาแล้ว อ่าฮะ
เฮ้ยหลัง โอ้จะแตกจะแตกจะแตก
อัดสิครับเพื่อนฮัลโหล หรือตายแล้ววะเอาตายนี่วะ โอเค
ย่อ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 
Flatline สองกระบอกไปเลยนะครับมา <laughs> เฮ้ยมันเข้า B มาแล้วมันเข้า B มาแล้ว
ประตูกำลังวิ่งมาพี่ก้อง บานเลยข้างนอก เฮ้ยหลัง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 
มันจะโดดไปไหนวะ <laughs> อะไรของมันวะ
ไอ้เหี้ยโดดเป็นลิงเลย
<laughs> โดดอะไรขนาดนั้น
เหี้ยโดดเป็นลิงเลย
ตรงนี้ตรงนี้เออตายเลยอยู่ข้างในอยู่ข้างในมันกำลังเดินเข้ามา อ่านี่อะไรอ่ะเพื่อนไปไหนอ่ะ reload สวัสดีครับ
เฮ้ยไม่มีใครสนใจไม่สนใจดักแต่เขา
โอเค ข้างบนยังอยู่เลยสนุกนักใช่ไหมฮะ
โซอี
สนุกนักใช่ไหมเพื่อนฮะ อ่ะไม่เอออุ้ยเกือบตายครับ
โอ้ที่ไหนเลย
โอ้ reload เย้ยเอ้าลืมไปจะกดนอนโทษที
เฮ้ยแล้วนี่ที่ไหน
<laughs> เสร็จแล้ว นี่คือเราจะแบบไม่ให้มันออกเลยใช่ไหมข้างบนข้างบน
อันนี้อาวุธแดง
ข้างหน้ามีสามระวัง ก่อแตกก่อแตกก่อแตก โอ้
โดดนี้แล้ว อ้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อาวุธแดงฉัน พี่ก้อง อาวุธแดงอาวุธแดง
อู้ข้างบนมันยิงข้างบนมันยิงคำนึงโอ้
โหโห
จะตายเออข้างบนยิงเอาแล้วเกิดมา
หนึ่ง
เกิดมา airdrop อยู่ข้างหน้าเลย
แอฟซี
จี เจ็ด Scout มาอาวุธแดงสองกระบอกมาเจอกันละเพื่อนๆ
จะไปดิอุ้ย ก็ตัวอยู่ไหน
อ๋อ จี เจ็ด Scout ยิงยากจังครับ อยู่ข้างบนนี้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 
มันเล่นโม้อ่ะ
เออตาย
เออหน่อยดิ
ข้างในก็มี เอออู้โดนอยู่ว่ะ เออโดนไปดิโอ้ที่ไหนครับเนี่ย
แก้แค้น
โอ้ โอ้โหอืม ตายก็ได้อย่างเงี้ยนี่เป็นเถอะ
เอโดนอีกแล้ว
โอ้ย ระเบิดโอ้โห เหงาใจ เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา ฮ่าอ้าว โอเค <laughs> มีตัวมาแล้วมันก็โดนยิงตาย โอ้เยอะจังเลยอ่ะ โอเคโอ้เยอะโอ้ เออ ได้ปะ
โอ้ เมื่อกี้อยู่ข้างๆนี่เว้ย
ตายตาย
มีโดนอีกแล้ว
ตัวบินเหรอ
มันมันนั่นนี่ไง
เออ
ไม่ได้ มันมีจุดจ้ำอยู่นะพี่ก้อง
โอเคสวย
จุดจ้ำสีเขียวอ่ะโดนได้
เราจะชนะแล้ว มาเลยเพื่อน ข้างหน้าเต็มเลยข้างหน้าเต็มเลยโอ้
ไอ้ skill ตุ๊กแก
โอ้
ไอ้ skill ตีนตุ๊กแกเลย
โอเค อ่าโอเคเพื่อนแย่งหมดเลยขอบคุณครับ
ตีนตุ๊กแก
ตาย
let's go ขึ้นไหนไปเนี่ย
ตรงนู้นตรงนู้น เอออ้าวโอ้ได้ระเบิดเออปลาปลามั่วๆก็ฆ่าได้นะครับ
ได้เหรอ
โอเค จะชนะแล้วจะชนะแล้ว ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ก็มาดิครับโอ้
แห้งไปดิครับ
ชนะแล้ว
วันสด
เอออ้าว
เก้าสิบเก้า
เรียบร้อยว่ะ
แล้วได้คิว
ดุ เดือดอ้าว
ในวิสุดท้ายพอดี easy ด้วยวะ
You are the Apex Champions.
<laughs> มีคนพิมพ์ easy easy joke ด้วยนะโจ๊ก
ยก แบบนี้
ลาเล่นลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เอาละกากมาแล้ว
เออ
รู้เลย
ดุเดือด winning score สิบเอ็ดคิว
แปดตัว
ก็โอเค นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโหมดที่สนุกมากๆนะครับก็ เปลี่ยน feeling การเล่น Apex Legends ที่แบบว่ายังไงอะต้องลงไปหาของนะคือมีของไล่ยิงกันเลยก็เป็นโหมดที่ผมว่าสนุกนะเออเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันคือ ไม่ได้เล่นเป็นทีมครบด้วยเพราะว่ามันเล่นแค่สามก็ต้องไปสุ่มไว้อีกหกอีกหกคนจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องเล่นทีมพอสมควรโอเควันนี้วันนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ไว้ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันครับสวัสดีครับ